สี่ สิบ เจ้าพลอยได้แต้ม สิบเอ็ด สี่ บอย ซัคเซสได้แต้ม ห้า สิบเอ็ด
เอ
เจ้าพลอยได้แต้ม
เสื้อส้มมันดีทีมชาตินะ ครับสวัสดีครับสวัสดี
สิบสอง
พี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชม การถ่ายทอดสด
เจ้าพลอยได้แต้ม
วันนี้มีการแข่งขันเซปักตะกร้อ ทรัพย์ไพรวัลย์คัพนะครับครั้งที่หนึ่งณสนามวัดโสภารามตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ก็เช่นเคยนะครับฝากพี่ๆน้องทางบ้านนิดนึงเอ่อคอมเมนต์ให้ผมทราบว่า ภาพเสียงเป็นเช่นไรนะครับ สักครู่นะฮะเดี๋ยวผมขอ อนุญาตสักครู่หนึ่งครับ
แต้มเดียวเกม สิบสี่ ห้า ออก พอดีได้แต้มสิบห้าห้าเกมนักกีฬาเส้นหลัง สองทีมพร้อมเริ่ม
คู่แรก ในสนามหนึ่ง
ศูนย์
วันนี้มีทีมสมัครเข้ามาร่วมแข่งขันทั้งหมดยี่สิบทีมนะครับ ครับสันติภาพบอกว่า เอฟ ซี พี เค ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณอุดมเขียวเอี่ยม น้องหนุ่มวินัยจันคุ้มสวัสดีครับเดี๋ยวเป็นอยู่เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้ กระจ้อนทองกับเจ้าไม้ น้ำส้มเกล็ดหิมะด้วยนะครับ ใช้การแข่งขัน
ออก
พร้อมกันสองสนามนะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ที่ สนามหนึ่งนะครับคู่นี้เป็นคู่แรกก็ในเซตแรกจบไปแล้วตอนนี้ขึ้นในเซตที่สองนะครับ ในฝั่งผู้บรรยายตอนนี้เป็นทีมเจ้าพลอยครับ ตำแหน่งหน้าขวาทำของทีมเจ้าพลอยก็ สวัสดีครับสวัสดีน้องบีมน้องบีมด้วยนะครับ ตำแหน่งหน้าขวาทำชัยอื่นไกลอดีตทีมชาติไทย
ได้แต้ม
เจ้าโบสุวิชาตำแหน่งซ้ายชงตอนนี้ก็เป็นเจ้าเพลงนะครับ ตำแหน่งแบ็กก็เป็นพี่พลสุพรรณหรือว่าพลซ้ายหมูปิ้ง พบกับทีมบอย ซัคเซส หน้าขวาทำก็เป็นจ่าเอฟจากกองบินสี่สิบหกตำแหน่งซ้ายชงตอนนี้ก็เป็นเจ้าต้อมนะฮะตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้ายะ
สอง
เอาละครับแต้มตอนนี้ บอย ซัคเซสตามอยู่หนึ่งต่อสอง เจ้ายะพยายามจะตัดหยอดแต่ว่าโอ้โหโดนไม่เต็มนะครับจันแมนสวัสดีครับพี่เลิศสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้บอกได้คำเดียวครับ อดีตดาวเด่นดาวดังอดีตทีมชาติอดีตลีกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับ
สามหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่ง พี่พลเสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดได้นิ่งชงนิ่งครับจ่าเอฟอาร์นะฮะเตะทัดบล็อกออกไป
ได้แต้ม
ล็อกแต้มให้บอย ซัคเซสได้
สอง สาม
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสาม ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังนิดนึงครับ อุ้ย ยังไงอ่ะ เดี๋ยว ทำไมอยู่ๆโทรศัพท์ผมดับไป ครับผู้หมวดตองสวัสดีครับสวัสดีครับ
สอง
พัศกร โอ้พยายามไปช่องซ้ายหน้าซ้ายลูกนี้ออกข้างครับพิพลสุพรรณ
สาม สี่
แต้มตอนนี้ขยับเขยื้อนเคลื่อนตามมาที่สามต่อสี่เอาแล้วครับแต้มเดียวครับ สายสุดลูกนี้โอ้เจ้าเพลงขึ้นลูกแล้วชงให้โบสุวิชาเตะฉีกออกหน้าขวาล็อกแต้มให้เจ้าพลอย วันนี้เกมเดือดแน่นอนครับสวัสดีคุณสนอง เก่งสาธิการด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงก็อยู่เป็นกำลังแรงใจให้แรงเชียร์ให้หลานชายด้วยนะครับ เจ้าอบูเนาะเจ้าอบู
ห้า สาม
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสามปิดผลไปยังเปิดได้อยู่เอาแล้วครับชงเองฮะเอาล้นมาแบบนี้โบสุวิชาเปิดเจ้าเพลงชงให้เจ้าโบเรียบร้อยสิครับโอ้โหนี่แหละครับเกมอย่าอย่าอย่าหลุดอย่าล้นนะฮะ จันจิ้วสวัสดีครับทีมหมวดทูลผู้เล่นมีใครบ้างทีมหมวดทูลก็มี บอลทีปะปาคุณาครับ อืมสิทธิพงษ์ทองนาคเบนซ์สวัสดีครับพี่ซามูผมถึงแชมป์ไหมครับเอ่อตอนนี้กำลังวอร์มพื้นอยู่ด้านข้างนะฮะ พี่เลิศบอกว่าเก่งแค่ไหนถ้าไม่มีพี่เคถ่ายทอดสดก็ไม่ดูครับ <laughs> ครับพี่เลิศขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับทนายปอนสวัสดีครับโอ้เจ้าเพลงครับงัดมาแล้วชงลอยแล้วริวปิวแล้วล่องเรียบร้อยครับโบสุวิชากดเต็มข้อรอเต็มแข้ง ครับคุณณัฐสินสวัสดีครับสวัสดีครับน้องไม้สวัสดีครับ
เจ็ด สาม
ช่องขวาเจ้ายะเปิดนิ่งแล้วฮะเจ้าต้อมชงแบบนี้ เตะทัดบล็อกออกไปก็ยังล็อกแต้มได้เช่นกันครับคุณล็อกทีผมล็อกทีเนี่ยแหละฮะวันนี้ขอบอกว่า เวทค่อนข้างแข็งเลยนะครับได้ดูตะกร้อมันๆแน่นอนฮะ
สี่
สวัสดีต้นผักสดด้วยนะครับแต้มขยับขยื่นขึ้นมาที่สี่ต่อเจ็ดคุณลี่น้องเตือนใจสวัสดีครับ เจ้ายะมาที่หน้าขวาโบสุวิชาเปิดไล่ชงจากท้ายคอร์ดไป เนี่ยนะฮะแต่หยอดเบา
แต่พอได้แต่
ๆลูกลงนะครับเป็นแต้มให้เจ้าพลอยสวัสดีครับพี่เล็กทุ่งเสลี่ยม
แปดสี่
แต้มอยู่ที่แปดต่อสี่เจ้าพลอยจะเสิร์ฟโดยพิพลสายสุพรรณช่องซ้ายโอ้เจ้าเจ้าต้อมขึ้นลูกสวยฮะเอาละฮะโอกาสเตะทัดบล็อกออกไปครับ สวัสดีน้องปอนด้วยนะครับ เสียไผ่ เสียไผ่มีอะไรส่งถึงเสียไม้ น้ำส้มเกล็ดหิมะไหม <laughs> เสียไผ่
ห้า แปด
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อแปด เคาะมาเบาๆช่องขวาโบสุวิชาเปิดแล้วแบบนี้ เรียบร้อยสิครับ
แต่พอได้แต่
คุณดวงใจใสสว่างบอกว่าขอบคุณพี่เก้ที่ให้ดูตะกร้อดีๆขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เล็กบอกว่าเสียดายไม่ได้ไปติดงานแต่งน้องเมียครับครับพี่เล็กไม่เป็นไรพี่ชัดชัชวานสวัสดีครับ
ห้า
แต้มอยู่ที่เก้าต่อห้าค่อนข้างเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนห่างแล้วฮะ ทัดเน็ตแบบนี้แล้วใครจะรับได้นี่แหละครับพลซ้ายสุพรรณ ก็ถ้าคิดว่าตะกร้อมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันรัวๆด้วยนะฮะพี่ป้อมแอร์สวัสดีครับ คุณณรงค์ยศแก้วอุดลำปางหนาวมาก
ห้า
<laughs> แต่ที่พิษณุโลกตอนนี้ร้อนครับ ตัดหยอดหน้าซ้ายเอาแล้วครับเจ้าเพลงมีดิ้นนิดหน่อยแต่ว่ายังชงได้โบสุวิชานี่เลยครับโอ้โหเหยียบด้วยหน้าเท้าล็อกแต้มให้เจ้าพลอยคู่กัน
สิบเอ็ดห้า
มาดูฮะเจ้าพลอยพี่พลตัดหยอดเอาแล้วครับเจ้าต้อมรีบเปิดแล้วชงห่างนิดนึงโอ้แต่ว่ายังเตะล็อกแต้มได้อยู่
บอยซัคเซสได้แต้ม
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ พี่แอลสวัสดีครับพี่เลิศบอกว่าฝากถึงพี่เล็ก อืมน้องเมียต้องมาก่อน <laughs> ตะกร้อไว้ทีหลังใช่ไหมพี่เลิศ
เอ็ด
อืมพี่ชันชัยบอกว่าลุยทางไหนครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามวัดโสภารามตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อในงาน
เจ้าพลอยได้แต้ม
ประเพณีทำบุญกลางบ้านของวัดโสภารามนะครับ ก็มีการแข่งขันเซปักตะกร้อมีการแข่งขันเปตอง ก็เป็นเหลี่ยมแบ็กสี่สิบแบ็กสี่สิบคู่หน้าได้ตั้งแต่แห่งชาติเยาวชนไปเลยนะครับ
สิบสอง
แต่ถ้าแบ็กห้าสิบ ได้ลีกหรืออดีตลีก หรืออดีตทีมชาติอะไรก็ได้นะฮะหนึ่งตำแหน่งนะครับถือว่าเป็นเหลี่ยมตึงนะครับวันนี้มาแต่ละทีมดีๆทั้งนั้นนะครับ
เสียเล่นลูกตีครับ บอยซัคเซสได้แต้ม
โนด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 
พร้อม
เดี๋ยวพอจบคู่นี้นะ โนดไปตรงเสาแล้วก็ถีบถีบนิดนึง
เจ็ด สิบสอง
ถีบถีบเออถีบนิดนึงเคาะเคาะเคาะมันหย่อน สวัสดีน้องแจ็คครับน้องแจ็ค เอ่อ
เจ้าพลอยได้แต้ม
ยุทธนาใช่ไหมครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับแชมป์น้ำใบเตย ธนพัฒน์เอ่อเสียพลออโตเพนจ่าตี ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับทักทายไม่ถึงกราบขออภัยนะฮะกราบขออภัย
สิบสามเจ็ด
แต้มตอนนี้เจ้าพลอยขึ้นนำที่สิบสามต่อเจ็ดคนซ้ายสุพรรณไปช่องไหนตัดหยอดหน้าซ้ายเจ้าต้อมงัดขึ้นมาแล้วชงสวมหัวให้จ่าเอฟเรียบร้อยเหมือนกันครับนี่แหละฮะมาถึงชั่วโมงนี้ไม่มีใครโกใคร
บอยซัคเซสได้แต้ม
สวัสดีครับพี่เอ วันนี้พี่อ้นมานะวันนี้พี่อ้นมาเดี๋ยวจะเตะในคู่ต่อจากคู่นี้ครับ คุณสงขลาดวงมาลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แปด สิบสาม
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสิบสามตามยังห่างอยู่นิดนึงเอานะฮะ ไหวไม่ไหวทันไม่ทันตัดยอดหน้าซ้ายเจ้าเพลงโอ้โหเกี่ยวขึ้นมาแล้วชงแบบนี้ ทัดบล็อกได้หรือไม่ได้ยังอยู่พี่พลเปิดอีกครั้งหนึ่งเจ้าเพลงชงให้เจ้าโบสุวิชาเอาละฮะ
บอยซัคเซสได้แต้ม
โอ้ติดบล็อกจ่าเอฟก็แล้วครับ เอ่อ จ่าตีคอมเมนต์มาว่า พี่ดาวแข่งยังครับเดี๋ยวนะฮะ คือวันนี้เจ้าพลอยมา A B C D พี่ก็จำไม่ได้นะว่า พี่ดาวอยู่ A อยู่ B อยู่ C เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตดูในโปรแกรมนิดนึง
บอยซัคเซสได้แต้ม
อืม ไม่มั่นใจว่าเขาอยู่ A อยู่ B อยู่ D แต่ยังยังครับเพราะตอนนี้เพิ่ง ทั้งสองสนามเพิ่งเริ่มคู่แรกอ่ะใจเย็นเพราะว่าตอนนี้พี่ดาวก็เห็นวอร์มพื้นอยู่กับเจอซุปเปอร์แม็กโคราชอยู่ทางโน้นนะฮะ สวัสดีครับพี่ดำธรรมชาติประสงค์สันติ น้องแบงค์บางลาย เอ่อเอ็กเอ็กวังทอง เอ็กวังทองมีอะไรจะสั่งเสียกระจ้อนทองกับไม้น้ำส้มไหมฮะ
อีกแต้มเดียวเกม
พี่เก่งปิยบุตรบอกว่าชัดครับโพธเลขอบคุณครับเชี่ยวชาญการช่าง
สิบสี่ สิบ
โอ้ขึ้นแท่นไปที่เรียบร้อยแล้วครับตัดหยอดหน้าซ้ายตรงนี้เบาไปนิดนึง
ได้แต้ม
เฮ้ย ฮะ กินแล้วกินแล้ว ที่หนึ่งก็เพิ่มเป็นหมื่นแล้วนะ ใช่ครับ
ครับ สิบเอ็ด
เขาอัดเพิ่มไปอีก
สิบสี่ พอได้แต้มสิบห้าสิบเอ็ดเกมนักกีฬาสิบเอ็ด
นั่ง อ่าแล้วผลการแข่งขันก็เป็นทีมเจ้าพลอยก็เอาชนะทีมบอย ซัคเซสไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตเดี๋ยว